ยังพบกันอย่างพี่เชียร์แล้วนะคะ ก็คือ มาอัปเดตว่าจะมาอัปเดตที่พูดถึงก็คือหลังจากคลิปนั้นใช่ป่ะก็คือแบบว่าจะมาอัปเดตว่านิตยสารหรือว่าแฟนมีตของพี่บิวกับไบเบิล ก็คือ คิดถึงพี่บิวอ่ะพี่บิวอ่ะอัพ IG อัพ story ไปฟังเสียงเจ้า ไปฟังเสียงพี่บิวกัน
สวัสดีแฟนๆกัมพูชา Hello Cambodia fan แม่อารมณ์สบายจีเดลบานมอกกัมพูชาเรียกติมวย
Thursday
Cambodia is such a beautiful place, nice food, nice culture.
<laughs>
Cambodia has always been in my bucket list, so I would like to invite international fan, also Thai fan, to visit Cambodia together. แล้วก็ต้องขอขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับที่ให้ความรักกันมาตลอด แล้วก็อย่าลืมมาเจอกันที่อีออนเมียนเจอวันที่ 30 กันยายนนี้นะครับ แล้วเจอกันนะครับสวัสดี
ลานเนีย มองสลันบอง นี่คือแบบพ่อเป็นคนประเทศกัมพูชาแต่พูดไม่ได้พ่อไม่สอน เห็นหน้าแล้วมันคิดถึงอ่ะ พี่บิวโปรโมทอ่ะ เอาไปอีกรอบได้ไหม
สวัสดีแฟนๆกัมพูชา Hello Cambodia fan แม่อารมณ์สบายจีเดลบานมอกกัมพูชาเรียกติมวย Cambodia is such a beautiful place, nice food.
<laughs> คิดถึงอ่ะ แต่มาเนี่ยอยากกลับมาอัพบ่อยๆได้ไหมอ่ะ แหมพี่บิวไม่ตรงปก พี่จักปกอะแต่ว่าพอเนี่ยพอมันก็เป็นยายหมวยอย่างเงี้ยพอบิวเหมือนเดิม โอ้ยคิดถึง พรุ่งนี้กดบัตรแล้วนะทุกคน แล้วเขาก็ปล่อยรูปมาอีกแล้วค่ะ BuildTheLuveFancon in Cambodia Ticket available tomorrow กดบัตรพรุ่งนี้นะคะ 10 โมง เห็นปะพี่จัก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  บัตรเริ่มต้นที่ 1,750 แล้วก็ 3,500 4,500 แล้วก็ 6,000 ปะ 6,500 แล้วก็ 7,500 แพงสุด น่าจะใช่นะ ถ้าจำไม่ผิด แล้วก็รัวๆเลยค่ะ มีงานรัวๆก็มาเก๊าวันที่ 16 เนาะ ก็ตามนั้นแหละ ทุกคนก็ ใครไปก่อนเลยค่ะ คิดถึงอ่ะ แล้วก็ กดบัตรพรุ่งนี้ก็คือวันที่3แล้วก็มีงานวันที่30กันยา กดบัตรพรุ่งนี้วันที่31สิงหาทุกคนอย่าลืมนะ 10 โมง อย่าลืมไปดูกัน นี่ก็แบบขอลองได้ไหมอ่ะถ้าสมมติกดได้ อุ้ยไม่เอาไม่พูดดีกว่า เป็นเรื่องของอนาคต เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตที ไม่พูด แล้วก็อีกเล่มหนึ่งก็คือเอ้ยเล่มล่าสุดบ้านเบสเพิ่งเปิดพีเมื่อ 10 โมงที่แล้ววันเนี้ยก็คือเล่ม มันอ่านว่าอะไรเราอ่านไม่ออกไอ้นิตยสารญี่ปุ่นอ่ะที่พี่บิวเป็นปกหลังก็คืองงมากรู้ที่หลัง พวกนั้น อย่างเงี้ยโถ่เอ้ย มันอ่านว่าอะไรอเวซัมพาร์ทหรอมันอ่านว่าอะไรทุกคนเราอ่านชื่อแฟนไม่ออก <laughs> มันอ่านชื่อว่าอะไรอ่ะ พี่จักเนี่ย แล้วเขาก็ปล่อยรูปมา2รูปแล้ว เมื่อกี้เลยรูปนี้แล้วก็รูปนี้ แล้วก็เจ้าลูกชาย ก็มารัวๆเลยค่ะพี่บิวอ่ะมีงานรัวๆเลยเดือนหน้า แล้วก็นิตยสารกำลังจะ coming soon แบบยาวยาวเป็นปรืดมาเลยค่ะ ใคร ไหวไปก่อนค่ะ นี่คือแบบไหวตอนนี้ตอนแรกอะตอนนี้ก็คือแบบที่เราพีของเราเองก็คือมีแค่เอ็กบัตแต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เลยเราบ้านเบสอัปเดตแล้วกันอันอื่นก็คือพีให้คนอื่นพีให้ มี support ลูกชายเก่งมากยายหมวย ตบมือให้มี หนูก็จะเป็นเข้าไปบนจากมีค่ะในการ รับมากับมือแล้วก็จะส่งต่อมี อย่างเงี้ย ภูมิใจแทนมีลูกชายน่ารักแล้วก็ของไบเบิลมี2เล่มนะแต่ว่าตอนนี้ก็คือเพิ่งเห็นพีเล่มเดียว พีสปอตไลท์ไบเบิล ก็คือของไบเบิลเนี่ยมี3ปก ที่เป็นที่ไบเบิลโปรโมทเป็นรูปมีเจ้าหมาน่ารัก ของไบเบิลมี3ปกนะทุกคนไปพีได้ เราพีกับบ้านยาหม่องอาจจะ ไม่ถูกใจเราแต่เราก็ต้องพีแหละเพราะว่ามันไม่มีร้านไหนเปิด <laughs> เขาทำให้เราน้อยใจอ่ะ ช่างเถอะ แล้วก็ไบเบิลมีงานวันที่2มีดองเซนสรุปคือเราไม่ได้ไปเนาะ แต่ก็มีปัญหาเรื่องกับ สถานที่อ่ะก็คือแบบเขาไอ้แบรนด์เขาไม่เปิดเผยแต่ค่ายก็ยังเปิดเผย ว้า ทำงานกันยังไงก็ไม่รู้เนาะ แปลกๆแล้วก็วันที่3เบิ้ลก็บินไปที่ เบิ้ลมีงานที่โซลปะ งาน MCM Seoul Fest อ่านไม่ออกด้วยภาษาอังกฤษ วาย Bible Fly to Seoul มีรวมพลด้วยก็คือที่สนามบินสุวรรณภูมิประตูที่1ถึง2วันที่3เนาะเวลา สองทุ่มครึ่ง มีรวมพลคือแบบอยากไปมากแต่แบบ ตามศิลปินต่างๆเกาหลีก็ไม่เคยไปเลยนะ เปิ้ลจะเปิดโลกเราเหรอแต่เราก็แบบมัน สองทุ่มครึ่ง อ่ะแล้วน้องต้องกว่าจะน้องจะถึงห้องใช่ปะแต่ต้องตื่นตี 4ไปทำงานก็อาจจะไม่ได้ไปนะคะเบิ้ล เราไปเจอกันงานหน้าเนาะ แถมไม่มีเพื่อนไปด้วยถ้ามีเพื่อนไปยังพอสู้ไม่มีเพื่อนไป โอเค พี่วิวมาแค่นี้ก็ดีใจแล้วอะ คิดถึงอย่ามาบ่อยๆมาบ่อยๆมาบ่อยๆมาหัวเราะอาให้ฟังได้ไหมมาขายบัตรพรุ่งคืนนี้ไลฟ์ได้ไหมคืนนี้ไลฟ์ IG เลยได้ไหม มาแค่นี้ไม่พอ แต่อย่างน้อยก็เห็นพี่บิวเขาแบบกดไลค์เคลื่อนไหวอยู่แหละแต่ไม่คิดไม่ฝันว่าพี่บิวเขาจะมาเอาไว้อัพ story คิดถึง มาบ่อยๆนะ จะรอชม คนไทยก็ไปเยอะอยู่นะทั้งมาเก๊าทั้งกัมพูชา ที่เห็นหน้าทวิตก็แบบทุกคนก็ยังจะกดไปเว้ย เขาเก่งมากเขาสู้มาก เขามีงบอะน้องไม่มีงบ ถ้ามีงบนี่บอกเลย บุกน้ำลุยไฟไปให้หมด แต่แบบไม่มีงบต้อง save ไหนจะผ่อนบ้านไหนจะให้แม่ไหนจะนู่นนี่นั่น ไหนต้องเปย์ตัวเองอีก <laughs> พี่วิวหนูรอสิ้นปีนะจริงหนูจะพูดทุกคลิปเลยนะหนูรอสิ้นปีงานเขาดาวมันต้องมีนะพี่บิว เดือนหน้าก็เดือนที่9แล้วอะ9 10 11 12อีก3เดือนพี่บิวต้องอยู่กับพวกหนูสิงานบนก็ไม่ได้แล้ว แล้วก็ พรุ่งนี้ เห็นไหมพรุ่งนี้มี ร่วมทำบุญกับพี่บิววันสุดท้ายด้วย ตอนนี้ยอดอยู่ที่600,000 กว่าบาทแล้ว ตั้งเป้าเลขสวยนะ 999,999 บาท ถ้ายอดไม่ถึงพี่บิวก็ใส่ให้ถึงแล้วกันนะคะ แต่คือแบบยอดก็ตอนนี้ก็ปังมากแล้วก็ ชี้พงไว้ก็เล่าดีกว่าเรา หวังกับเลขทำบุญนี่แหละเลขเราไปหาซื้อลอตเตอรี่ดีกว่า99ซื้อรอเลย จะลองกดบัตรพรุ่งนี้แล้วกันพี่บิว ถ้าสมมติได้จริงน้องจะไปทำพาสปอร์ตแล้วน้องก็จะไปหาเงินไปให้ได้ ไปเช้าเย็นกลับ ได้ไหม น้องจะสู้ชีวิตเหรอ แต่ก็แบบอาจจะโดนบ่น ทำไงได้ โอเค ไม่รู้อนาคตแหละ ยังไงก็ตาม ยังไงไม่ได้ ยังไงก็เดี๋ยวมาอัปเดตอีกทีแล้วกัน แต่จะลอง กดดู เพราะว่าจะลองสู้ดู มี644ที่นั่งนะ เห็นเขาพูดกันอะก็คือแบบ800ยังไม่ได้เลย เราจะไปหวังอะไรกับ600พี่บิวเก่งแล้วครับ ทำแค่นี้ก็เก่งแล้ว เจ้าแมวน้อยของหนู พี่จักร พี่จักรนะคะ ขอพี่จักรได้ไหมเนี่ย เวลาคอน เวลาปกอะไรพี่จักรล้วนๆเลย นิตยสารก็พี่จักร มีหมวยชิบิวทุกอิริยาบถก็คือทุกคนมีปกทุกอย่างเลย เราเลือกไม่ได้ด้วยเห็นไหม ตอนงานตึกไทยซัมมิตอะ จะเป็น บาร์บิวหรือว่าพี่จักร เลือกไม่ได้ ก็เลย เนี่ย ฮะ เลือกไม่ได้เนาะน้องมันน่ารักเลย โอเค ไปแล้วค่ะ คิดถึงใคร มาแค่นี้ก็ ดีใจแล้ว มาอัพ IG เลยก็ได้มารูปน่ารักเนาะ รูปน่ารักน่ารักอย่างเงี้ย มาโปรโมทนิตยสารอะไรเงี้ย แล้วก็เล่มของญี่ปุ่นอ่ะ มีคุณ ต้านนันทคุณด้วย ตาตา ตระกูลรองนะเป็นโมเมนต์เนาะ ตระกูลรองกับพี่สะใภ้ หมูบอล หมูบอล หมูบอลได้ไหม ไม่ได้ ว่าอะไรก็ไปดูดีกว่า ไปดู EP 13 โอเค บ๊ายบาย มาบ่อยๆนะพี่วิวคิดถึง บ๊ายบายค่ะ